ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะขอพูดเรื่อง อย่ากลัวบุญเลย เพราะ คำว่าบุญนั่นเป็นชื่อแห่งความสุข ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินพระท่านพูด หรือเทศ ว่าอย่ากลัวบุญ เพราะว่าคำว่าบุญนั่นเป็นชื่อแห่งความสุข การที่พระท่านพูดอย่างนี้ ก็อาศัยพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ปมาพายิฏฐะภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลย เพราะคำว่าบุญนั่นเป็นชื่อแห่งความสุข เอ่อเรื่องนี้ถ้าหากว่า ไม่นึกลึกให้ลึกซึ้งลงไปสักหน่อยก็จะ มองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปอีกเหมือนกันแต่ถ้าคิดพิจารณาให้ดีแล้วก็จะเห็นว่าเป็นเรื่อง ที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณานึกคิดไว้เสมอๆเพราะว่าบุญนั้นมันคู่กันกับบาปถ้ามีบุญบาปก็มา มีบาปบุญก็มาปนกันอยู่เสมอถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ ยังไม่ข้ามพ้นจากภูมิของปุถุชนอยู่ ก็จะมีทั้งบุญมีทั้งบาปปนๆกันไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวบุญเลย ก็คืออย่ากลัวความดี อะไรที่เป็นความดีก็อย่ากลัวศีลก็อย่ากลัว สมาธิก็อย่ากลัว ปัญญาก็หรือวิปัสสนาปัญญาก็อย่ากลัว ทานก็อย่ากลัว ศีลก็อย่ากลัว แล้วก็ภาวนาก็อย่ากลัว บางคนนั่นกลัวศีล กลัวว่าจะรักษาไม่ได้เต็มเต็มทุกข้อ หรือว่าคิดไปเองคิดว่าเรารักษาไม่ได้ทุกข้อก็อย่ารักษาเลย คนโบราณท่านจึงพูดว่ามีศีลขาดดีกว่าไม่มีศีล คือหมายความว่า รับศีลห้านั้นขาดไปแค่สองสองข้อสามข้อ แต่ก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ได้รักษาศีลเลย หรือไม่รับศีลเลย อย่างนั้นก็คือคนกลัวนั่นเองกลัวศีล คนที่ศีลขาดขาดได้แล้วก็สมาทานได้อีกไม่ใช่ว่าประมาท แต่ว่าบางครั้งบางคราวเป็นปุถุชนอยู่ ยังเป็นคนธรรมดาสามัญอยู่พลั้งพลาดไปผิดพลาดไป หรือว่ามีสิ่งจูงใจจนกระทั่งต้องทำอย่างนั้น ถ้าต้องทำอย่างนั้นก็กลับมาคิดใหม่ คือทำไปในส่วนที่เป็นบาปก็กลับมาคิดใหม่ ว่าที่ทำไปแล้วนั่นเป็นบาปแน่ไม่ดีแน่ แล้วหันมา อพอใจในพอใจในในส่วนที่เป็นบุญกุศลเป็นความดี เรื่องบุญกุศล คุณความดีนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายแห่งไม่ใช่ใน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 ที่นี้อย่างเดียว ว่าให้อย่ากลัวบุญ ให้ยินดีอยู่ในบุญให้ใจจดจ่ออยู่กับบุญ มีมากมายหลายแห่งเพราะว่าศาสนานี้สอนแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลทั้งนั้น แต่ไม่ใช่หมายความว่า มัวเมาในเรื่องบุญเรื่องกุศล คิดที่จะทำบุญก็มัวเมาคิดจะที่จะบำเพ็ญบุญก็มัวเมาอย่างนั้นไม่ถูก บางคนมัวเมาในบุญในกุศลก็ไม่ดีเหมือนกัน จึงไม่ควรที่จะมัวเมาแต่ต้องเข้าใจ ให้ได้ว่า คำว่าบุญนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องกลัว แต่ว่าเราไม่กลัวอย่างชนิดที่ถูกต้อง คือมีความรักอยู่ในบุญ มีความสนใจอยู่ในบุญ มีความเอาใจใส่อยู่ในบุญ แต่สิ่งใดที่ไม่เป็นบุญแล้วก็ไม่เอาใจใส่ไม่สนใจ ถึงจะ มีมาถึงตนเข้าแต่ก็พยายามหักห้ามอย่าให้ไปไปอย่าให้จิตใจไปยินดี อย่างที่พระพุทธเจ้าว่าอย่าให้จิตใจยินดีในบาป ถ้าจิตใจยินดีในบาปเสียแล้วบุญกุศลนั้นเกิดขึ้นได้ยาก อย่างที่เคยพูดมาแล้วว่าบางคนนั้นแม้แต่พูดคำให้ไพเราะ พูดคำไม่ดีพูดคำให้ไม่เป็นบาปเป็นอกุศลก็พูดไม่ได้ นั่นก็เพราะอะไรก็เพราะเหตุที่ไปยินดีในส่วนที่เป็นบาป พอยินดีในส่วนที่เป็นบาปจิตใจก็คุ้นกับสิ่งที่เป็นบาป พอจิตใจคุ้นมากเข้ามากเข้า สิ่งที่เป็นบุญก็ห่างออกไปทุกทีทุกทีก็ยินดีอยู่แต่ในส่วนที่เป็นบาป แล้วก็กลัวในสิ่งที่เป็นบุญ เพราะว่าถ้าหากว่าจิตคุ้นอยู่กับความไม่ดี ความดีนั่นก็ไม่ค่อยจะคุ้นอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่โดยทั่วไป ท่านทั้งหลาย ได้ฟังแล้วก็คงจะทราบว่า อาการที่กล่าวมานี้ปรากฏอยู่ทุกๆวันที่เราเห็นกันอยู่นี่ เราเห็นคนนั้นทำบาปเราเห็นคนนั้นทำบุญเราเห็นคนนั้นทำความดี เราเห็นคนนั้นรักษาศีลเราเห็นคนโน้นให้ทาน เราเห็นคนนั้น <coughs> ชอบเจริญสมาธิ นี่เราก็เห็นอยู่เสมอๆแต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นบาปเราก็เห็นอยู่เสมอเหมือนกัน บางคนเวลาแทนที่จะเอามาให้เป็นบุญเป็นกุศลก็เอาเวลาไปใช้เสีย ในทางที่เป็นบาปในทางที่เป็นอกุศล ไม่มีจิตใจเป็นบุญไม่มีจิตใจเป็นกุศล เวลาหมดไปด้วยบาปเวลาหมดไปด้วยอกุศล พระพุทธเจ้าต้องการพระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้ เห็นว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการจึงตรัสว่า คำว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุข คือความสุขที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีบุญถ้าไม่มีไม่มีบุญแล้วความสุขก็เกิดขึ้นไม่ได้ สุขกายก็ดีสุขใจก็ดีก็ต้องมาแต่บุญทั้งนั้น ถ้าไม่มีบุญแล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าคำว่าบุญนั้นเป็นชื่อแห่งความสุขนั่นเอง เพราะว่าถ้าพูดถึงความสุขแล้วทุกคนก็เข้าใจ ว่าทำอย่างไร เราจึงจะได้มีความสุข รักสุขกันทั้งทั้งนั้นเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่บางทีทั้งทั้งที่รักแต่ก็ทำไม่ถูก บางทีทั้งทั้งที่เกลียดก็ทำไม่ถูกไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะเป็นนั้นว่าเกลียด ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงเป็นนั้นว่ารัก <coughs> ทำไปทำมาก็กลายเป็นรักบาปเกลียดบุญ ไม่ใช่รักรักบุญเกลียดบาป ตรงกันข้ามเสีย นี่แหละท่านทั้งหลายเรื่องของ ธรรมดาสามัญชั้นธรรมดานี่แหละแต่เป็นเรื่องที่ เรามองไม่เห็นเส้นผมความภูเขา หนวดเต่าเขาก็ตายเรามองไม่เห็นว่าเป็นอย่างไร อย่างนี้ก็มีมาก ในปัจจุบันนี้ ยิ่งมีมากข้าวมากข้าวมากข้าวเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งต่างๆในโลก มีมากขึ้นสิ่งโน้นบ้างสิ่งนี้บ้างสิ่งนั้นบ้าง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เป็นเหตุให้บุคคล ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะมานึกว่าบุญเป็นอย่างไรบาปเป็นอย่างไร คนที่อยู่ในชนบทอย่างดีโดยซ้ำไปบางที ไม่ไม่มีสิ่งต่างๆมากมาย เขาก็ได้คิดไปในเรื่องบุญเรื่องกุศลมาก แต่ถึงอยู่ในชนบทก็เหมือนกันถ้าว่าไม่สนใจ แล้วก็มัวแต่จะเป็นบาปอย่างเดียว เป็นบาปจนกระทั่งไม่รู้ว่าตัวจะเป็นบุญได้อย่างไร หรือว่าบุญจะเกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร ที่จริงบุญนั้นไม่ใช่อยู่ที่อื่นอยู่ที่ตัวเอง บุญนั้นบุญนั้นเกิดขึ้นจากการทำการพูดและความคิดนั่นเองไม่ใช่มาจากที่อื่นที่ไหน ไม่ใช่หลั่งไหลมาอย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> ก็เกิดจากการกระทำของตนเองเกิดขึ้นที่ตนเอง ตนเองเป็นแดนเกิดของบุญของกุศล <coughs> ในขณะเดียวกันตนเองนั่นแหละเป็นแดนเกิดแห่งบาปแห่งการกุศล ที่ไม่ดีก็อาศัยร่างกายนี้ที่ดี ก็อาศัยร่างกายนี้ ร่างกายนี้เป็นแหล่งที่เกิดแต่ว่าที่จะเกิดดีต้องอาศัยการพิจารณาใคร่ครวญ หรือจะพูดแบบชนิดที่กำปั้นทุบดินให้คลุมไปหมดว่า ต้องมีสติต้องมีสัมปชัญญะ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็คลุมหมดว่าถ้ามีสติแล้ว เราก็ไม่ทำบาป ถ้าเรามีสัมปชัญญะเราก็ไม่ทำบาป มีสัมปชัญญะก็คือมีปัญญา มีสตินั้นก็เข้าใจกันแล้ว บางคนอาจจะแย้งขึ้นมาได้ว่าคนทำบาปทำไมจึงจะไม่มีสติเขาก็มีสติเหมือนกันแต่ว่าเขาทำบาป สติอย่างนั้นไม่ใช่สัมมาสติมิจฉาเป็นมิจฉาสติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเหมือนกันว่าการระลึกได้นั้น ระลึกได้ที่ผิดก็มีระลึกได้ที่ถูกก็มีถ้าหากว่าเป็นฝ่ายดีเรียกว่าสัมมาสติ อยู่ในองค์ของมรรคแปดประการ ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายไม่ดีเรียกว่ามิจฉาสติ เป็นฝ่ายเสียเป็นมิจฉาคือผิดไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งาม ท่านสาธุชนทั้งหลายก็ย่อมจะพิจารณาเห็นได้ว่า คนเราโดยมากนั้นเราไม่ค่อยได้คิดว่าสติของเราถูก สติของเราผิด สติของเรา ไม่ดีไม่งามอย่างไรไม่ค่อยได้นึกนึกไม่ทัน การนึกไม่ทันอย่างนี้แหละเป็นเหตุที่จะให้ เราจะต้องพบกับสิ่งที่เป็นบาปอยู่เรื่อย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  เพราะฉะนั้นจึงควรพิจารณาใคร่ครวญให้ดีไว้เสมอ อย่าหลงไหลอย่าเข้าใจผิดไป ว่า บุญนั้นอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ ต้องเข้าใจให้ได้ว่าจะเกิดเป็นบุญขึ้นเป็นกุศลขึ้นมาก็เพราะตัวเรานั่นเอง ตัวเราเป็นผู้ทำให้บุญเกิดขึ้นตัวเราเป็นผู้ทำให้บุญ งอกงามขึ้นในในในชีวิตจิตใจของเรา คนที่มีบุญงอกงามขึ้นแล้วก็เป็นเหตุที่จะให้ มีความบันเทิงใจอยู่ในบุญอยู่เสมอเสมอเสมอ แล้วจิตใจก็จะไม่วอกแวกไม่วอกแวกไปในทางบาป ไม่คิดเล่นการพนันไม่คิดขโมยของเขา ไม่คิดประพฤติผิดในกามไม่คิดที่จะพูดมุสาวาท ไม่คิดที่จะดื่มสุราเมรัย ไม่คิดที่จะทำลาย ล้างผลาญทำลายชีวิตของกันของกันและกัน ตลอดถึงชีวิตของสัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่เป็นได้อย่างนั้นก็เพราะการนึกการคิดการพิจารณานั่นเอง บางคนนั้นถ้าหากว่าได้เบียดเบียนคนอื่น รู้สึกว่าสบายใจ แม้แต่คิดเบียดเบียนคนอื่นก็สบายใจเสียแล้วเป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่ทราบ จะไปทราบได้อย่างไรเพราะว่ารู้สึกสบายใจแล้วในเมื่อคิดในเมื่อได้คิดเบียดเบียนคนอื่น คิดให้ทำให้คนอื่นลำบาก คิดให้ทำให้คนอื่นเขาได้รับความทุกข์ แล้วสบายใจตัวเองสบายใจก็นึกว่าเป็นบุญและเป็นกุศลแล้วสมใจแล้ว สมใจของเราแล้วเราดีแล้วเราสมปรารถนาแล้ว นี่แหละเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ไม่เห็นมาในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล ดังนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่ากลัวบุญเลย ต้องนึกให้ดีว่าอย่ากลัวบุญนั้นเราจะทำอย่างไรเราจึงจะไม่กลัวบุญ เราต้องพยายามที่จะ พิจารณาและพยายามที่จะทำ ทำอยู่ในศีลทำอยู่ในทานทำอยู่ในทานทำอยู่ในศีลขั้นต้นๆแล้วก็ขยับให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าไม่กลัวบาป ไม่กลัวบาปแล้วก็จะได้รับผล แห่ง บุญที่ตามที่เราต้องการตามที่เราปรารถนา คนที่ปรารถนาบุญต้องทำบุญ ปรารถนาบุญแต่ว่าไม่ทำนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นบุญยังไม่เกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุญก็ดีบาปก็ดีย่อมมีแก่ผู้ทำบุญก็ดีบาปก็ดีย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่ทำ คือจะเป็นบุญก็ดีจะเป็นบาปก็ดีต้องมีแก่ผู้ทำเท่านั้น ใครทำคนนั้นได้ นี่เป็นหลัก ที่สากลทั่วๆไปใครๆก็ทราบกันอยู่ เหลือแต่ว่าเราจะพิจารณากันอย่างไรจึงจะมองเห็น นี่เป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องธรรมดาและเวลาก็ได้สิ้นสุดลงจึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน